พี่ชายแท้ๆพูดเอง นิสัยที่แท้จริงเสกโลโซ หลังทะเลาะเมียเดือดกลางไลฟ์ จากกรณีกานต์วิภากรทะเลาะเสกโลโซผ่านไลฟ์สดร้องไห้หนัก ตามที่ได้รายงานข่าวไปแล้วนั้น ล่าสุดแสนนากาพี่ชายของเสกโลโซก็ได้ออกมาโพสต์ข้อความโดยระบุว่า โดยเนื้อแท้แล้วน้องชายผมเป็นคนจิตใจดีมากที่สุดครับ ไม่ว่าจะเจออะไรมาเจ็บปวดแค่ไหน อย่าไปเสียกำลังใจเด้อ คิดถึงหน้าลูกไว้ให้มากๆ ยังมีแม่ พี่น้อง ครอบครัวเราทุกคน และพี่น้องแฟนคลับทั่วโลกที่รักเสกมากๆ เรียกได้ว่าเมื่อน้องชายเจอดราม่า พี่ชายที่แสนดีก็รีบมาให้กำลังใจเลยแหละค่ะ เป็นครอบครัวที่อบอุ่นมากๆ อย่างไรก็ตามขอให้ทุกอย่างผ่านไปได้ด้วยดีนะคะ ทางทีมข่าวเราขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมค่ะ อย่าลืมกดติดตามและกดลูกกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อที่จะได้ไม่พลาดข่าวใหม่ๆด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ